รายวิชาศิลปะสาม เรื่องดนตรีในวัฒนธรรมต่างประเทศค่ะ สำหรับประเทศแรกนะคะ ก็คือประเทศอินเดียค่ะ ดนตรีในวัฒนธรรมของประเทศอินเดียนะคะ จะมีความสัมพันธ์กับเทพเจ้าตามรากฐานแนวคิดที่เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ความสำคัญของดนตรีจะอยู่ที่ทำนอง บันไดเสียง จังหวะ เสียงหนัก เสียงเบา บทบาทของดนตรีนะคะ จะมีความสำคัญต่อการบวงสรวงเทพเจ้า ชาวฮินชาวอินเดียเนี่ยค่ะ เชื่อว่าเสียงของดนตรีสามารถใช้สื่อสารกับเทพเจ้าได้ ในขณะเดียวกันก็ยังใช้บรรเลงในการทำพิธีกรรมต่างๆทางสังคม การใช้สร้างความรื่นเริงในลักษณะต่างๆ รูปแบบของดนตรีอินเดียนอกจากจะพัฒนาในวงวัฒนธรรมของตนแล้ว ยังรับนำเอาวัฒนธรรมของอิสลามและตะวันตกเข้ามาผสมผสานด้วยกันค่ะ เครื่องดนตรีอินเดียที่เราควรรู้จักนะคะ ก็จะมีตานปุระ ซาลังกี ซีตา เซไน ตรับบ้าค่ะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องดนตรีอินเดียนะคะ นั่นก็คือซีตา ซึ่งเครื่องดนตรีซีตาเนี่ยในสมัยแรกๆจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สาย แต่ก็มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง เพิ่มเป็น เจ็ด สายและ ยี่สิบ สายค่ะ เครื่องดนตรีซีต้าเนี่ยจะได้รับความนิยมมากในกลุ่มของชาวต่างชาติ จะมีลักษณะคล้ายกับกระจับปี่ของประเทศไทยค่ะ อันนี้คือลักษณะของตรับบ้านะคะ เป็นกองชุดสองใบ ซึ่งจะมีขนาดที่แตกต่างกันไป อันแรกจะเป็นขนาดใหญ่จะทำให้เสียงสูง อันที่สองเป็นขนาดเล็กทำจากโลหะทำให้มีเสียงทุ้มต่ำ เครื่องดนตรีถัดไปก็คือเซไนค่ะ เป็นเครื่องเป่าลิ้นคู่ เซไนมีรูปแบบคล้ายคลึงกับปี่ชวาของไทย แต่ว่าจะมีขนาดเราปี่ที่เล็กกว่านะคะ แล้วก็ทำจากโลหะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะว่าลักษณะการเล่นและก็เสียงของเครื่องดนตรีของประเทศอินเดียนี่มีลักษณะเสียงแบบใดค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ประเทศถัดมานะคะ นั่นก็คือประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็คือประเทศจีนค่ะ ดนตรีของชาวจีนเนี่ย เอ่อ ทั้งที่ของราชสำนักและราษฎรทั่วไป สำหรับดนตรีในราชสำนักจักรพรรดิจีนนะคะ ทุกราชวงศ์จะให้การสนับสนุน รวมทั้งสนับสนุนให้กับชนชั้นสูง ที่มีค่านิยมในการศึกษาในการบรรเลงดนตรีนะคะ ลัทธิขงจื๊อเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากต่อสังคมจีน ได้ให้ความสำคัญอย่างสูงกับดนตรี โดยมีการนำดนตรีมาบรรเลงประกอบพิธีกรรมของราชสำนัก และพิธีสำคัญสำคัญ หรือใช้ในพิธีกรรมบวงสรวง เซ่นไหว้เทพยา เทพยดาฟ้าดินตามลัทธิความเชื่อ ประเภทของเครื่องดนตรีจีนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด หมวดหมู่ด้วยกันตามวัสดุ อุปกรณ์ที่นำมาทำ เครื่องดนตรีก็จะมีดังนี้นะคะ คือ โลหะ หิน ไม้ ดิน หนัง ไม้ไผ่ น้ำเต้า และไหม เครื่องดนตรีของจีนที่ควรรู้จักมีดังนี้ค่ะ กูเจิง หยางฉิน พิผา โซนา อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เห็นผ่านตากันมาเยอะกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือกูเจิง เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด ลำตัวหรือกล่องเสียงทำด้วยไม้นะคะ อันเนี้ยเครื่องดนตรีของจีนเนี่ย กูเจิงจะเป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมแพร่หลายมากในสมัยของราชวงศ์ฉินค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ
山对山来，爱对爱，蜜蜂采花顺山来。蜜蜂本为采花子，单身不为祝英台。你来。
梁山伯为祝英台。
นี่เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องดนตรีแบบอื่นๆของจีนอีกค่ะ เช่น ซอเออร์หูนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าไวโอลินจีนค่ะ แล้วก็เป็นพิณผีผาค่ะ มาดูตัวอย่างเครื่องดนตรีของผีผานะคะ และนี่คือตัวอย่างเบื้องต้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นประเทศกัมพูชาค่ะ ดนตรีของประเทศกัมพูชาจะมีบทบาทเด่นในฐานะที่นำมาใช้ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ พิธีกรรมทางศาสนา สร้างความบันเทิงนะคะ และยังใช้บรรเลงประกอบการแสดงโขน หนังใหญ่ ละคร และการฟ้อนรำค่ะ ประเภทของวงดนตรีกัมพูชานะคะ เช่น วงพิณเพียด เป็นวงดนตรีพิธีกรรมที่ใช้ในราชสำนัก ในวัด ในงานพิธีกรรมทั่วไปค่ะ อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นปัจจัยที่ทำให้รากฐานสำคัญของวัฒนธรรมดนตรีกัมพูชา บรรดาเครื่องดนตรีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ ก็นำมาใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาด้วย เช่นสังกอง เป็นต้นค่ะ อันนี้คือลักษณะเครื่องดนตรีของกระแสมุยนะคะ หรือพิณน้ำเต้านะคะ อันนี้คือเปียออค่ะ หรือปี่อ้อในเครื่องดนตรีไทยนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเครื่องดนตรีปี่อ้อนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อันนี้ครูให้รับชมเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ไปประเทศอื่นกันเลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือประเทศเวียดนามค่ะ ดนตรีของประเทศเวียดนามเนี่ยมีชื่อเสียงและมีผลงานนับตั้งแต่ยุคสำริด คือการสร้างกองมโหระการสร้างกองโลหะสำริดขนาดใหญ่ เรียกว่ากองมโหระทึกค่ะ จะใช้ในพิธีกรรมทางเกษตร โดยเฉพาะในพิธีขอฝนนะคะ หรือจะใช้เป็นตีการบอกสัญญาณในการสู้รบค่ะ กองมโหระทึกเนี่ยในวัฒนธรรมในวัฒนธรรมดองซอน ประเทศเวียดนามสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคสำริด ดนตรีของเวียดนามจะจัดแบ่งเป็นเครื่องดนตรีออกเป็นทั้งหมด แปด ประเภทก็คือ หิน โลหะ เส้นใยไหม ไม้ไผ่ ไม้เนื้อแข็ง เนื้อสัตว์ ขอโทษค่ะ หนังสัตว์ น้ำเต้า และดินเผา มีลักษณะคล้ายกับเครื่องดนตรีของจีน เนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของจีน เครื่องดนตรีเวียดนามที่ควรรู้จักมีดังนี้ค่ะ ปี่เสน ปี่ต๊อด ด่านตาม ตึงบาฮานาน จาง อันนี้คือลักษณะของเครื่องดนตรีด่านตามค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทพิณของประเทศเวียดนามค่ะ ปัจจุบันนิยมไปผสมวงกับดนตรีพวกวงออเคสตราของเวียดนาม ถัดมานะคะก็คือวงดนตรีของประเทศพม่าค่ะ วงดนตรีของประเทศพม่าเนี่ยมีดนตรีทั้งแบบที่เป็นของราชสำนักกับดนตรีของราษฎร และดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ บทบาทของดนตรีจะถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เช่น ความรื่นเริงตลอดไปจนถึงการใช้ประกอบการแสดงด้วย วงดนตรีที่สำคัญก็คือวงดนตรีวงทรายวาย เป็นวงดนตรีแบบแผนที่รู้จักกันทั่วไป และถือเป็นวงดนตรีประจำชาติเลยนะคะ ใช้บรรเลงในงานพิธีของราชการ งานต้อนรับอาคันตุกะของรัฐบาล และงานเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ อันนี้คือลักษณะรูปเครื่องดนตรีคือปี่เนนะคะ อันนี้มองซ้ายค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับฆ้องของประเทศไทยเราเองค่ะ แล้วก็เป็นซองเกาะนะคะ ซองเกาะเนี่ยเป็นพิณพม่าที่มีความสวยงาม ถือเป็นเครื่องดนตรีของราชสำนักชั้นสูงเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของซองเกาะนะคะ ตัวอย่างนะคะและเสียงของเครื่องดนตรีซองเกาะค่ะ
เป็นเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงอีกเหมือนกันนะครับ เชิญรับฟังครับ
เครื่องดนตรีซองเกาะนะคะ จะใช้ นิ้วดีดนะคะ ให้เกิดเสียงขึ้นค่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ถัดมาค่ะคือประเทศอินโดนีเซียค่ะ ประเทศอินโดนีเซียได้รับอิทธิพลเครื่องดนตรีสำริดมาจากวัฒนธรรมของเวียดนามนั่นเองค่ะ นอกจากกองมโหระทึกแล้วก็ยังมีการสร้างฆ้อง การตีแผ่นสำริดขนาดต่างๆนะคะ รวมทั้งมีการสร้างเครื่องดนตรีหลายชนิดนะคะ นำมาประสมวงเป็นวงดนตรีขนาดใหญ่ เรียกว่าวงกาเมลันค่ะ ความสัมพันธ์ของระหว่างดนตรีอินโดนีเซียกับประเทศไทยนะคะ ก็ปรากฏมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยประเทศไทยได้นำเอาปี่ชวากลองแขกมาบรรเลงในการรำอาวุธ ใช้บรรเลงในขบวนแห่พยุหมาตรา ก็นำมาใช้ในวรรณกรรมของชวาแต่งเป็นละครเรื่องอิเหนา ในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยท่านหลวงประดิษฐ์ไพเราะหรือสอนศิลปะบรรเลง ได้นำเครื่องดนตรีอังกะลุงเข้ามาในประเทศไทย มีการแต่งเพลงที่มีสำเนียงชวา สำหรับใช้ในการบรรเลงอังกะลุงอีกด้วยค่ะ อันนี้คือลักษณะเครื่องดนตรีอังกะลุงนะคะ จะทำมาจากท่อไม้ไผ่ค่ะ อันนี้คือเรือบับนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายนะคะ มีคันชักอิสระ อันนี้คือซาลอนค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มีโลหะจำนวนประมาณ ห้าถึงเจ็ด อันค่ะ มีลักษณะคล้ายกับแผ่นระนาดเหล็กของไทยนั่นเองค่ะ อันนี้ซูลิงค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าที่ทำด้วยไม้ไผ่ลักษณะคล้ายกับขลุ่ย มีหลายขนาด อันนี้คือตัวอย่างนะคะ
บารองแดนซ์หรือระบำบารอง เป็นชุดการแสดงหนึ่งที่มักถูกจัดไว้ในโปรแกรมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนบาหลี รูปแบบการแสดงนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างนิทานพื้นบ้านของบาหลีกับมหาภารตะ โดยแสดงถึงการต่อสู้ระหว่างความดีแทนด้วยบารอง ซึ่งเป็นสัตว์ในจินตนาการลักษณะคล้ายสิงโต กับความชั่วร้ายแทนด้วยรังตา ปีศาจชั่วร้ายลักษณะน่ากลัว ก่อนที่ความดีจะเอาชนะความชั่วร้ายไปได้ในที่สุด การแสดงจะเริ่มต้นด้วยดนตรีกาเมลัน ซึ่งเป็นดนตรีประจำชาติ โหมโรงด้วยความรวดเร็ว และมีชีวิตชีวา ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เชื่อว่าเกาะชวาเป็นดินแดนที่มีความเจริญในด้านการผลิตโลหะต่างๆ ออกมาเป็นเครื่องใช้ รวมถึงเครื่องดนตรีด้วย ดังนั้น เครื่องดนตรีที่เป็นโลหะชนิดต่างๆ จึงเป็นเครื่องดนตรีหลักของวงกาเมลัน เช่นฆ้องเดี่ยว ฆ้องชุด ระนาดโลหะ ฉาบ เครื่องดนตรีที่เหลือก็เป็นพวกขลุ่ยไม้ไผ่ ระนาดไม้ เครื่องสายสำหรับดีดและสี เครื่องประกอบจังหวะต่างๆ เช่นกลอง และนักร้องอีกจำนวน
อ่าแล้วก็มาถึงชิ้นงานนะคะ อ่าก็จะมีให้ทำแบบทดสอบทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังก่อนโน้ตและนักเรียนเอาไปทำกันเองนะคะ อ่าในคำถามอันแรกก็คือดนตรีในวัฒนธรรมต่างประเทศมีความคล้ายคลึงกันในด้านใด คำตอบก็คือมีความคล้ายคลึงกันในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น ใช้ประกอบการแสดง ใช้เพื่อศาสนาและความเชื่อ ใช้เพื่อต้อนรับอาคันตุกะก็คือต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนั่นเองค่ะ ถัดมา ซีต้าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีการใด ลักษณะของเครื่องดนตรีซีต้าก็จะมีคล้ายๆกับ เหมือนกีตาร์บ้านเราอะเนาะ เพราะฉะนั้น ลักษณะการเล่นของเขาก็คือดีดนะคะ ถัดมา เครื่องดนตรีโบราณที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในสมัยราชวงศ์ฉิน สามารถใช้บรรเลงเดี่ยวบรรเลงร่วมกับดนตรีชนิดอื่นๆ หรือบรรเลงร่วมกับการขับร้องก็ได้ นั่นก็คือดนตรีอันไหนคะ ข้อที่สองค่ะ กูเจิงนั่นเองค่ะ ถัดมาพิผาหรือผีผานะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทใด อ่า มีลักษณะคล้ายกีตาร์เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนั่นเองค่ะ วงดนตรีของกัมพูชาใช้ประกอบในงานใดนะคะ อันนี้ ใช้ประกอบนะคะ ใน งานพิธีกรรมทางศาสนา ติดต่อทางวิญญาณ แล้วก็บรรเลงในงานมงคลสมรสค่ะ ถัดมานะคะ ดนตรีของประเทศเวียดนามที่มีชื่อเสียงเป็นผลงานนับตั้งแต่ยุคสำริดเลย นะคะ ก็คือกองมโหระทึกนั่นเองค่ะ ทำจากเหล็กนะคะ ถัดมา มองทรายมีลักษณะเครื่องดนตรี แบบใดของประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือฆ้องค่ะ วงดนตรีที่สำคัญมีแบบแผนที่รู้จักกันทั่วไป และถือเป็นวงดนตรีประจำชาติของประประจำชาติของพม่าก็คือ วงดนตรีทรายวายนั่นเองค่ะ อันนี้คือลักษณะของเครื่องดนตรีวงทรายวายนะคะ ถัดมาในสมัยรัตนโกสินทร์หลวงประดิษฐ์ไพเราะหรือสอนศิลปะบรรเลงได้นำเครื่องดนตรีของประเทศใดเข้ามาในประเทศไทย ก็คือเครื่องดนตรีอังกะลุงค่ะ ถัดมา อินเดียมีความเชื่อว่าเสียงของตานปุระจะช่วยสื่อสารระหว่างใครกับใคร อันนี้ในสไลด์แรกเลยที่ครูพูดให้นักเรียนฟังนะคะ ก็คือใช้สื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าค่ะ อ่า จบแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ